ครับสวัสดีครับ ผมต้อมพอเพียงนะครับ มานะครับมาดูกันเครื่องนี้นะครับ ช่วงนี้ผมจะเร่งงานเครื่อง หน่อยแล้วก็เคลียร์ออกเยอะแล้วนะครับแทบจะหมดแล้วล่ะ ก็เหลือของขอนแก่นเหลือเครื่องทวินนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะละไม่เยอะถือว่าไปกันเยอะมากแล้วนะครับ พอดี สมาชิกท่านใดไปคลองสิบเอ็ดนะครับ meeting Jet Meeting Thailand นะครับ ก็เจอกันที่นู่นนะครับ ไปนั่งพูดคุยกันได้นะ เอาอันนี้กล่าวอ้างก่อนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง สามสองฮอนะครับ เป็นเครื่องฮอนะ ย้ำก่อนว่าเป็นเครื่องฮอไม่ใช่เครื่องเครื่องบิน นะครับ เครื่องฮอเนี่ยตอนนี้ผมแปลงได้สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ผมบุญพร้อมใช้งานหมดแล้ว เอ่อเครื่องใช้ท่อของฮิโรโบนะครับ เพราะว่าผมไม่มีท่อสามสองเลย นะมีแต่ท่อของฮิโรโบก็ใส่ไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไปก่อน ถ้าเอามาใช้งานจริงก็แนะนำเป็นเครื่องเครื่องบินนะครับ เพราะมันมันลงข้างล่างอย่างนี้นะครับ มันแก้ไม่ได้นะ เครื่องฮอเนี่ยต้องกล่าวอ้างก่อนนะครับ ว่าเครื่องฮอเนี่ย เวลานำมาใส่เครื่องบินเนี่ย จะให้มันเดินเบาเหมือนเครื่องเครื่องบินเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วแต่เดินแต่ต่อให้มันเดินรอบเดินเบาสูงหน่อยเนี่ย สูงเนี่ย มันก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องฮอเนี่ย torque มันน้อย กำลังเขาเรียกว่าแรงฉุดแรงฉุด ต้นรอบต้นต้นของเครื่องยนต์มันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะไม่มีผลอะไร แต่ก็บินได้ปกตินะ เพราะฉะนั้นเครื่องฮอเนี่ยเวลาเอานำไปใช้กับเครื่องบินเนี่ย มันจะมันจะนำใช้ไปลงในลำเครื่องบินเนี่ย คุณจะต้องลากให้ยาวหน่อย เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินะ ไม่ใช่ผิดปกติอะไร เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อเล่นรอบปลาย ไม่ได้เล่นรอบต้น นะ ไม่ได้ผิดปกตินะ ย้ำก่อนนะครับ ผมเคยเอาเครื่องฮอไปใส่ในเครื่องบินหลายตัว Sportster อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องเวลาขึ้นไปก็จะลากให้ยาวหน่อย แต่ถ้าขึ้นไปแล้วก็จบไม่มีอะไรนะ ก็บินได้ปกติไม่มีอะไร แต่ต้องใช้คันเร่งสูงตลอดนะครับ เพราะ แต่เอาง่ายๆว่า เดินเบาจนถึงห้าสิบเนี่ย ถ้าไม่มีแรงเลย <laughs> นะ แต่ถ้าหกสิบเจ็ดสิบไปนู่นน่ะถึงจะมีแรงนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะไรนะครับ มามาดูกันเครื่องนี้นะครับ ใบที่ใช้นะครับ เป็นใบหก เก้าคูณหกนะ มาดูกัน โอเคครับ มาเลยนะครับ ดูเดินเบาก่อนนะ เดินเบาครับ ลวดผมไม่ค่อยนิ่งนะครับ ผมเท่านี้แหละ เดินเบานะครับ ประมาณ สามพันสาม สามพันสอง สามพันสาม ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ เพราะว่าแรงฉุดมันน้อยจริงๆ มันน้อยมากนะครับ ช่างมัน นะครับ คราวนี้มาดูรอบปลายบ้างนะครับ รอบปลายนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบที่ใบ เก้าคูณหก นะถือว่าเพียงพอนะครับมาดูการกระชากคันเร่งการติดมือบ้าง กระชากคันเร่งจากเดินเบา ไปร้อยครับ ผมขอดับเครื่องเลยนะครับขอดับเครื่องเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับคาบูนะครับต้องย้ำก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใช้คาบูของฮอนะ ผมบอกเลย นะครับเพราะคาบูของฮอเนี่ย เวลากระชากคันเร่งขึ้นไปอ่ะมันสะดุดดับตลอดเลย ถ้าใช้คาบูของเครื่องบินเนี่ยมันจะเนียนมากอย่างที่ในเห็นในคลิปเลยมันเนียนนะครับคาบูฮอเนี่ยนะเดินเบากระชากพวกเนี่ยจะดับทันทีเลย ผมว่ามันเป็นที่การออกแบบของคาบูด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเพราะว่าส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้เอา เอาเครื่องยนต์ฮอมาใส่ในเครื่องบินหรอกนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาต่างกันอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดไว้นะครับโดยรวมสมบูรณ์นะครับคาบูนะครับแล้วก็ตัวจับใบนี่เป็นของเครื่องสามสอง ผมมาลองแหวนนะครับลองแหวนนะครับแล้วก็ทำ คาบูเป็นของคาบูสามสองฮอเฮ้ยสามสองเครื่องบินนะครับอันนี้เป็นคาบูฮออยู่ในมือผมเนี่ย นะครับนี่เป็นคาบูเครื่องบินสมบูรณ์ครับขาดแค่ท่อผมไม่มีท่อแค่นั้นเอง นะครับถ้ามีท่อแจ่มเลยท่อไม่มี นะครับนะ อ่ะถือว่าสมบูรณ์นะครับส่งงานนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ